เออไข่เน้นๆมีแต่ไข่เลย นี่ ไข่เน้นๆ สวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินอีกแล้วค่ะ ได้เมนูแบบกินหนึ่งปีมีครั้งเดียวก็คืออึ่งไข่เด้อค่ะ ตัวแบบไข่แบบเป้งๆเลย มาค่ะ นี่นี่นี่ ครับกินปีละเทื่อค่ะก็บ่ได้กินแบบ อันนี้แบบไข่มาไข่แบบ ตัวใหญ่ๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ เอาไข่แบบจิ้มน้ำจิ้มแบบ นี่ กับแจ่วแจ่วเลย อืม กับข้าวเหนียวค่ะเนี่ย เมนูตามฤดูกาล กินปีละครั้ง ตัวแบบไข่แบบเปรี้ยงๆ ไข่แบบใหญ่ๆเลย อืม อร่อยค่ะ ใส่น้ำซุปลงไป น้ำต้ม น้ำต้มแซ่บ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ปีหนึ่งกินครั้งเดียว พอดีแถวบ้านฝนตกค่ะช่วงนี้ ก็เลยจะเริ่มได้กินแล้ว ไข่ใหญ่ๆเป้งๆ เอาน้ำแจ่วใส่ อืม อยู่ก๊อบๆ เมนูบานๆแบบนี้เด้อค่ะมันอาจจะเป็นเมนูที่แบบว่า คนบ่ค่อยกินเนาะแต่ว่า เป็นเมนูที่ว่า ปลอดสารพิษค่ะเพราะว่าเป็นเมนูตามธรรมชาติ เมนูอีสานบ้านเฮาแบบว่ากินแบบตามธรรมชาติ อืมสุดยอด จ้ำแจ่ว ไข่มันจะออกแบบว่า มันๆออกมันๆหนึบๆ มันก็แซ่บเลยค่ะ มันจะออกแบบมันๆ กินกับแจ่วนี่เข้ากัน ต้มใส่ใบมะขามอ่อน แจ่วก็คือพริกน้ำปลา แจ่วส้ม สุดยอดเลยค่ะ เมนูมื้อนี้แบบว่าปลอดสารพิษค่ะ เพราะยังไงมันก็ไม่มีสารเร่ง มันบ่มีสารเร่งแล้วก็บ่มีสารกระตุ้นคือพวกอัน พวกที่เรากินกัน บางคนมันมากินได้จังใดแต่ว่า มันธรรมชาติอยู่ค่ะกินแล้วปลอดภัย เพราะว่าเขาไม่มีสารเร่งสารอะไรเลย กดน้ำลงไปแบบกด อืม ไข่เน้นๆอืม นี่ เออไข่เน้นๆมีแต่ไข่เลย นี่ ไข่เน้นๆอืม วันนี้แค่นี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ